ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปติทตาไมหังมันทะเกเต,เตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโธธรรมโมทวิโลจนเนสังโคปฏิทิตาไมาหังอุเลสัพพะคุณากะโรหะทะเยเมอนุอนุททรุตโธสาลีปุโตจกักกิเนโกทันโยปิติภาคสมิงโคลำราโนจัวามะเก ทักกิเนสารเนมัยหังอาสูงอานันทะลาหุราพัสสโปจะมหานามโออุภาสูงวะวามะสโสตะเกเกสโตปัติภะภาคัสมิงสุริโยปะวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโว กุมาละสันสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสมไมหังวะทะนนนจังปฏิทาสิคุณากโรปุนโนอังคุรีมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณราเนติสกาม,ามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันชิตวันโตชิโนราซาชรันตาสีระเตเชนะอ,อังคมังเคสุสันติตารัตนังปุริโตอาสิทักกิเนมันตะสุต,ตะกังทัดคังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมากะรัง ขันธมูระปะรินตันจอาณนะอาคาอาญานาพิยสุตกังอาเกเสช,ชะทะนางอาศีเสสาปาการะสะันติตาทินานาวาะสัญยุตาสัมตัมปาการะระังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรันมันทุปัตถวา เอเสสาวินายันยันตุอนันตชินเตชราวะสะโตเมสกิจเจนะสะทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัตตันหิวิหารตันมหิตเรสธาปาเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปันเโวธรรมานุภาเวนะชิติตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิจันตรารโย ο. สัทธรม,มานุภาณุภาวปาริโตจาระมิชินปัจชเรติ หงสหาสมามินินทัสสาวนันตังคีรีเมฆรังอุทิตโคระตเสนามาราทานาทิธรรมวิธินาชิตาวุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมมคารานิมาราติเลกามะพิยุนะตพังรันติงโครัมปนาภวกามค่ะมักยะทักยะ ขันธัทางขันธทีสุทันทวิทธินาชิตาวะมุนิมโทต,มตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมาคารานินาราคิลิงคาทวะรังอาิมะตภูตังทาวันคิดจากมะสะนีวสสุธาลุนันตมมํัมเมตัมบุเสกวิธินาชิตาวะมุนิมโทต,มตันเตชะสาภวะตุเตชยยะ มาคารานิอุคิตาขาดขมาติหัตสุธาูุ้นันตัมทาวันติโยชะนปะปังคุลิมะแลวันตังอินทีพิสังขตมโนชิตวะมุนิมโทตัมเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิกันะวานากันธมุตทธาริวิคัมพีนิยาจิจายาทุทวะจันนังทาย ชะชะนากายมันเตสันเตนาสโสมวิธินาชิตาวามุนิโทตันเตชะสาพระวุเตยชยามาครานิสัจจังวิหายามะมติสัจกะวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตามนานังอติอันทพู ตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตาวามุนิโทตัมเตชะสาภวตุเตชยมาคารานินันโทปนัทธพุทธคังวิพุทธะมหิตทิงปุญเตนาเทละพุทธกิัทมาปยันโตอินทูปเทสวิทินาจิตวามุนิโทตัมเตชะสาภวตุเต ชยมาคารานิทุขาหธิทพุชเคนทสุทันตหัตทางพรมังวิสูทิชุติมิทิภากาพิธานยานาคเทนวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตคาถาโยวาจโนทินทินสารเต มาธัมทีหิตตวานาเนกวิวิธานิจุปะตวานิโมขังสุขังอธิขเมยนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายาสะปปานินางปูเรตวปาปารมีสัม โตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสาจจวะเชนะโหตุเตชยมังคารังชยัตโตโพธิยามมเรสักายานันทิวะตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคเรอปาระจิตตปลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพุทธ ท่านังอาคัมปันโตปโมทตติสุนักขันตังสุมังคารังสุปะผาตังสุหูกิตตังสุขโนสุโมหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปะทากินังกายกังมังวาจากมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณีทิเตปะทากินา 바타 기나 니간다와 나라판단테 바타 기네 พระวตุสาพรมังขารังรักขันตุสาพระเทวตาสะพระพุทธานุภาเวนัสธาสูทีภวัตตุเตภรวตุสาพรมังขารังรักขันตุสาพระเทวตาสัพระธรรมานุภาเวนัสธาสูทีพวัตตุเตภรวตุสาพระมังขารังรักขันตุสาพระเทวตาสัพระสังฆานุภาเวนะ สทาสุทีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาินีทูเปนเรโพธิมาเรตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาสุทิงกะโรเตท,ทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชานวกาจะพิขโว สารามิกาทานปฏิอุปัสะกาคามาจเทสานิขามาจอิสราสัมปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราพุทธชาเยปิจะอัทสัมภวาสังเสชชาตาอะโวปทาติกานิยานังกังธรรมะวะรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรโรตุสังขยังจะตุจีรังสตังธรรมโมธรรมะธราจะบุคราสังโคโหตุสุมังขรังอัตถายะจะหิตะตายะจะอัมเหรักขะขะตุสัมสัตสัมโมสัมเพปิธรรมจาริโน วุติงสัมปาปุนเนยามะธรรมเมอริยัตปะเวทิเตปะสันโนโหติสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธรรมมาทารังประเวชันโตกาเลเทวปะสันสตุวุติภาวายะจัดสันตานางสม,มิทัทงเนตุเมทินางมาตาปิตาจะอัทธระชัง นิจังรักขันตุปุทธกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสพัพพทาทุกขาปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกกบปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพสังปุญญะสัพพทังสัพเพเทวานุโม ทันตุสัพพสันปันติสิทธิยาทานาังทะทันตุสันสัตธาสัทธายะสีรังรักขันตุสัพ,พเทวตาพระวาา พระวานาพิระโตโหติคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพรัปัตาปัจเจกาน,นจะยพระรังอรหันตานันเตจเตเชนรักขันพันธามิสัพพโซโหตุสัพพังสุมังขารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมงคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรแลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุก์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ ทำเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน